เต็มซาเล้งแล้วปะลุงสิพากันไปทางใด
ไปหาค่ะ
พากันไปทางไหน
สบายดีป่ะลุง
สบายดีปะลุงก่อน
นี่รถดับ
สบายดีปะลุงก่อน
สบายดีป่าสบายดีป่าลุง
ลุ ง
หามเด้มาหามเด้
ห้ามเด้มาห้ามเด้ไปน้ำเด้
ไม่ฮะ
ดีครับก่อนดีครับก่อน
ดีครับมาดูดีครับ
ดี
ไปกับจู่ๆดีครับปะลุงว่าสิ
ดีครับจุดจุดเลยนะดีครับจุด
<laughs> จักว่ายังไง
ดีครับจุด
พอจะพอจะพอท่าน <laughs> หอดบอลนั่นมันจะฆ่ากระลงอยู่เอาเฮากะ ไปใส่น้ำมันซาเล้งเลย ปล่อยไป สบายดียามแรงปะลุง ผลิตพาเด็กๆไปทานข้า โอ้ เอาเลย น้ำหน่อยเด้ จับหน่อยจับอันนั้น จับเสือไว้น้ำเสือหัวน้องคิด
ต้องเพียงเลยเด้อ
รอ คนละรอ พอไปพอมาดอกคันนี้เขาเคยขับอยู่
ลูกพ่อพวก
อ๋อ กระโถงโผล่
น้ำตีนจะไก่
ไปลงอยู่แล้ว
ไป บืน บืนบื
แล้วเขาไปทางนี้
น มากขนาดเลยสภาพหนทางเนาะมันเปื้อนแห้ง
ทางไปทางย่อยทางใหญ่ ทางโคตรมาก
เยอะยันงัวแล้ว ยันงัวบ่
อยาก
งัวใหญ่นี่เอาเจ็บๆมันว่าเจ็บๆอันน่ะเจ็บๆเลยเพิ่นน่ะ ยันงัวในนะ
เอ้ย
ของสาวกำลังอาถั่ว อ๋อฮอดถนนใหญ่แล้ว เส้นทางนี้มาฮอดบ้านนาห้อยปัง นาห้อยปัง น้ำบ่ยืนบ่ ยืนอยู่ มายืน ให้ไปก่อนก็ได้ใช่ให้มันไปก่อนก็ได้ รถไง
รอดคนใหญ่จะไปหัว
ไปเลยแม่ให้เขาไปก่อน ไปเขาไปก่อน
ไม่เอาหนู
ไป โอ้
ไม่รถมันบ่มีแก้
แต่ทางมันห่างเกิน
เนี่ย
ห่างกัน
โอ้ยหมดเลย ตัวใหญ่ เลย
เป็นยังดอกเราหลีดเคยขับอยู่
แบบเด้อ
ตอนนี้ถือว่าดีได้ในทางนี้เนาะ
เออแบบนี้ก็ดีแล้วค่ะ มันไป
ดีเลยนี่
มันเป็นแล้วโอ้ยจับ
มีแต่ชุมตอนนี้นะพ่อไปพ่อมา หอยบ้านน้ำมงน้อยแล้ว งามเลยกัน ลงหอยหันขาแล้ว หันขาแล้วย่อลงมันนี่รีบมาย่อไปก็ได้ลงก็ได้ ลงหอยหันขาแล้วลูก มันสิเอาหยัง บ่ อีหยังนั่นน่ะ มาหาเอาหยังไปเรียกนะมิเบิ่งอาย มาหาหันขา ขาบ้านน้อย ไกลๆ เออเงินบาทเท่าไหร่เอาเป็นหนึ่งไรเงินบาทโลด
มัน20 บาท เอาอันช็อกโกแลตอันหนึ่ง
ยัง ไปเบิ่งน้ำเอื่อยปะไปเบิ่งน้ำเอื่อย โอ้ยแลนพื้นได้มาหันขามาหาหน่อย ยัง ก็คือเออหลีดิพู พี่ทั้งพี่
หายถ้าซื้อมันเล็กเลย ว่าได้เคียงเล็กขนาดเอาไปหลุดเลยอันนี้เช่าซีได้จะเอาโลดไปซื้อโลด
อ๋อเอื้อยลูก เออเลือกเอาเอออยากได้หยัง
แล้วแม่เอ้ยไปพาไปซื้อขนมไปหน่อย
บ่เอาบ่
เดี๋ยวไปซื้อมาเรียก
อ้าวก็เลือกแล้วแล้วก็แล้ว ฮะไป เอาอะนะน้ำปลาขวดหนึ่ง ซื้อน้ำปลา
โยกอันนี้ก็หอมเลยเนาะ
น้ำปลาดีขวดใหญ่นะเอามา ขวดใหญ่ทิพรส กินแต่ยี่ห้อนี้ยี่ห้ออื่นก็บ่
อันนี้ก็เอาแบบนี้นะ
บ่มีอยู่ยังมีอยู่ ขนมยังมีอยู่จ้ะ เอาอันนี้ไป ซื้อ เอาไว้ไร ห้ามเอาหยังลูก
เออมันบ่
เออน้ำมันลิตรหนึ่ง โอ้ซ่าหูจักของแซ่บโห ไอติมโลด บ่แม่นเนาะ กะแลม น้ำสิเอาหยังมาหามน่ะ น้ำเอาตัวใด ชี้ลูกมาหามสิเอาตัวใด นี่ทางพี่ลูกมาทางพี่ ขนมตัวใด เอาบ่ไดโนเสาร์บ่บ่ได้กินแต่หึงแล้วไดโนเสาร์เนาะ ไดโนเสาร์เอาเนาะตัวนี้เนาะ ไอไดโนเสาร์โอ้อุ้มมาโลด ใส่แล้วลิตรน้ำมันน่ะ ใส่น้ำมันน้ำสเล้งเฮาไว้แก่ปูนมื้ออื่น ปูนบ่พอมัน3สอบทางว่ะ ก็ได้ขนมถุงหนึ่งซื้อหยังเนาะไปฝากแม่ย่า ซื้อหยังเนาะ อันนี้น้ำเนาะ น้ำเนาะหามน้ำเนาะ บ่ได้ไปหั่นค่าใหญ่เอา ก่อน น้ำหนักแต่บ่ เอามาหามไปย่อบังดูค่ะน้ำจะกิโลละ
โลปะไปเบิ่งจริงเนาะ
นี่แต่อันนั้นบ่เนยนะ เขาชี้บ่ได้เอาบ่ บ่เอาบ่11โลมาหามนะ หาม11โลเนยดูเนยดู มาแล้วก็ขึ้นซิงเราเลย เนย22
มันน่าเกิดอะไรกูโม่มันเอาขึ้น
2กิโล
ราคาเดียวกันไหม
ราคาเดียวกันเบิดบ่
แม่เฮานี่ แม่เฮานี่แหละบ่เป็นหยังดอก แล้วให้เฮาห้องแม่เฮาก็ไม่ห้อง
ลองชิมมึงดู เผ็ดอยู่บัดนี้ น่าหลิ กินแล้วบ่
แล้วกินกันให้ของเรา
เออเดี๋ยวบ่
ทำไงนาย
อ่ะดึงไว้ดึงไว้แน่เออ มั่มอีกมาห้องก่อน
เด็กเด้อ
ซื้อแล้วเราเอ้ยข้าวต้มขนมฝนตกแล้ว บ่ได้ออกมา
ก็ลืม
สองมื้อแล้วก็เลยพากันมาซื้อขนม
ไป ได้
นะจ้า โง่หัวนี่นวลอย่างเดียว <laughs> เด้พี่ขนมของใหญ่เขา
ลงมาไป
นะจ้า ไปขอไปไปถอยเพื่อนเฮาแล้วแหละคนละเพื่อนเฮาพี่น้อง
กาแฟ
เพื่อน เด้อสินอนบ่หลับดอกแรง มีงัวมีควาย จอด จอด รถเจ้าของเขาบ่ โอ้ยหอยศอกเลยถ้าซาเห็ด โดนๆเนี่ยไปร้านค้าเนาะพี่น้องร้านค้าก็ใกล้ๆนี่แหละบ่ได้ไปร้านนั้นอื่นเพราะว่า จากสภาพถนนหนทางไปเลย ปิดปิดเออ มาห้ามกินหยัง
อันนี้นะคะ
เอาไว้รถในมือน้อง นี่ เปียกเปื้อน อาดงัวใหญ่เขา โอ้ เป็นตาย่านลิงงัวใหญ่ตัวนี้ โอ้ยตุ่มมันน่ะเนาะ
ไม่กับใคร เดือดอะไร
ไปไปไป
ขี่มันยังมัน
ไปเจ้าไหม
ว่า
อยู่เลยลุงอยู่ สภาพหนทางกันได้ลงย่างเนาะฮะ
รถ เออแต่ติดรถจุ้งย่างบ่นึง
อืม นะ ไป
เลย ไม่ก็ลอยไม่จะเลิก
11มา
เลิกที่บนนักโค
ไปเอาให้อลีถอยรถเขาไว้ก่อน
ลงมาหาให้เดี๋ยวกันนะลงมาก่อน
เออมาพี่มามาต้องทำหน่อยพี่ทำหน่อยฮะมา พี่ทำหน่อยฮะเด้อ มาทำหน่อยฮะ ขึ้นมา โอ้ขึ้นมาลูกขึ้นมาค่อยขึ้นค่อยขึ้น ขึ้นมา โดดลงไหมโด ลงไปอยู่ไปมดมัดลายเลยไปไหม พี่น้องไปของเฮาผู้เดียวของเด็กน้อยนำ ของหนอชา นี่มาอะไรน้ำปลาบ่มันกินปลามาไว้ ใส่น้ำปลา หืม ใส่หายาเด้อ ยา รีดอะไรยังรีดนะ
ได้ไหม
ใช้นมแล้วก็ขนม อันซื้อมาฝากยา อยากบ่ให้มาในลูกให้มาเนี่ย
อืม
ไปให้มาเนี่ย โอ้ยย้อนให้โลด มาหาง่ายเหรอเอาไปหางาเออ ห้องงาเร็วห้องงา ห้องงาก่อนบ่อื้อ แม่บ่ ห้องดังๆห้องดัง
ยา
ห้องดังก่อน ห้องดังดู
แดง
อ่า
ขอบใจเด้อ ใจเด้อ
นี่ของมามกันเด้เนี่ยแม่ซื้อให้กล่องหนึ่ง
มากินนมเฮาบ่กินข้าวแลง
โอ้แต่ลูก แกบ่
กินแล้ว
เอาตัวนี้ผมบ่มีหลอดบ่นี่
กินกับพวกพี่กินแล้ว
ให้ยากินแล้วซะก่อนจะเอาหลอดน้ำเหล้า ตัวนี้บ่มีหลอดจะกินซะก่อน จะกินแล้วจะเอาหลอดให้หลาน
โอ้ โอ้พ่อกันติ
มันบ่มีอีหลี
ไม่ฆ่ากันเลย
ให้ยากินแล้วซะก่อนลูก
เจ๊
ค่อยๆกินก็ได้ต้องว่า
หากินไม่กินยังไง
เบิดรสชาติคะแลมให้แม่บ่ แม่
โอ้ยกระแสแล้วก็จะมา
ให้พ่อดิ
บอกกันเด้อ เฮ้ยนะ
คึมบ่ใช่คึม
โอ้ยมึงอยากกินไปเลย
แทงลงตี
กินผากรรมว่ามันสิได้กินบ่
งัวคอกคือคน
กินได้